อยากจะดูเลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพด้วยโทรศัพท์มือถือทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ เราต้องการรู้แบบเต็มๆสิบตัวเลยนะครับ เราก็ทำงานกดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการดูหมายเลขบัญชีธนาคารของธนาคารกรุงเทพนะครับ ด้วยแอป Mobile Banking ของเรากัน หลายๆคนอาจจะใช้แอป Mobile Banking นะครับ หรือว่า M Banking ของธนาคารกรุงเทพ และต้องการที่จะดูว่า หมายเลขบัญชีเนี้ยมันเป็นบัญชีเลขอะไรนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราจะดูเลขบัญชีอ่ะมันจะอยู่ที่สมุดบัญชีใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะสมุดบัญชีก็คือเลขเลขบัญชีตรงนี้อ่ะเวลามีใครจะโอนเงินเข้ามาให้เราเนี่ยเราก็จะบอกเลขบัญชีไปเขาก็จะโอนเข้ามานะครับ วันดีคืนดีเราออกไปข้างนอกเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราไม่ได้พกสมุดไปอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้มีคนมาถามเลขบัญชีเราจะบอกเขาได้ยังไง ว่าเลขบัญชีแบบนี้นะครับพอเปิดแอปพลิเคชันมา แล้วจะไปดูเลขบัญชีอ้าวมันดูตรงไหนนะ อ้าวเห็นไหม เห็นเลขบัญชีไหมครับเขาก็จะบอกเลขบัญชีมา แต่มันบอกไม่หมดนะครับ มันจะมี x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  แบบนี้นะครับ ของผมก็อ้าวเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราอยากรู้ทำยังไง ให้เรากดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วมันก็ยังเป็น x x x อยู่เห็นนะครับ บอกแค่สามตัวหลัง ห้าห้าเก้าเก้า นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะเอาไปบอกเขาได้ เราต้องการรู้แบบเต็มๆสิบตัวเลยนะครับ เราก็ทำงานกดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นรูปดวงตาหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ เป็นรูปดวงตากดเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ เปิดเผยตัวเลขขึ้นมาทั้งหมดสิบหลักนะครับ เป็นหมายเลขบัญชีของธนาคารของเรา แล้วก็สามารถคัดลอกตรงนี้ได้ หรือว่าจดไว้แล้วก็เอาไปบอกเขานะครับ ว่าหมายเลขบัญชีเรานี้นะ สามารถโอนเงินมาได้เลยนะครับ แบบนี้ เป็นไงครับง่ายไหมวิธีการดูแค่นี้เองสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creator ด้วยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ